สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง เค วี Invest นะครับ และก็ขอขอบคุณผู้ฟังจากช่อง เค วี Invest ทุกท่านด้วยครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราก็ฝากกดติดตามช่องกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจเอ่อจากสยามบล็อกเชนครับ เกี่ยวกับบริษัท Strategy
อ๋อ เรื่องการซื้อ Bitcoin ล่าสุดของเขาใช่ไหมคะ ที่เป็นข่าว
ใช่เลยครับ การเคลื่อนไหวล่าสุดที่แบบทำให้หลายคนเอ๊ะ แปลกใจแล้วก็มีคำถามตามมาเยอะเลย
อืม
เราจะมาลองเจาะดูข้อมูลสำคัญกันว่าทำไมรอบนี้มันถึงดูต่างออกไป แล้วมันอาจจะบอกอะไรเราได้บ้าง
ได้เลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะครับ คือข้อมูลหลักๆ ก็คือ Strategy เนี่ยที่เรารู้กันว่าเป็นผู้ถือ Bitcoin รายใหญ่มากๆเลย
ค่ะ
เขาเพิ่งยื่นเอกสารให้กลตสหรัฐ หรือ เอส อี ซี นะครับว่าซื้อ Bitcoin เพิ่มอีกแล้ว
อืม ซื้ออีกแล้ว
ใช่ครับ ช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นี่เอง แต่ว่าแต่ว่าตัวเลขเนี่ยสิครับที่น่าสนใจ
ค่ะ ยังไงคะ
รอบนี้ซื้อไปแค่ สองร้อยสี่สิบห้า บี ที ซี เองครับ
หืม สองร้อยสี่สิบห้า
ครับ คิดเป็นเงินก็ประมาณ ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์
โห น้อยมากเลยนะคะนั่น
น้อยมาก ๆ เลยครับ ถ้าเทียบกับแค่สัปดาห์ก่อนหน้านู้นเขาซื้อไปตั้ง หมื่นหนึ่งพัน บี ที ซี นะครับ
โอ้โห หมื่นกว่า บี ที ซี กับ สองร้อย กว่า บี ที ซี นี่
ต่างกันเยอะจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ ความต่างตรงเนี้ยแหละค่ะที่แบบน่าสนใจมาก คือปกติเนี่ย strategy ซื้อทีเป็นหลักพัน หรือบางทีเป็นหมื่น บี ที ซี มาตลอดเลยนะคะ
ครับผม
พอรอบนี้เหลือแค่หลักร้อยต้นๆ แบบเนี้ยเอ่อมันก็เลยเกิดคำถามในชุมชนคริปโตทันทีว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น
คนก็สงสัยกันสิครับ
ใช่ค่ะ บางคนก็เริ่มตั้งข้อสังเกตหรือแบบแซวกันไปเลยว่า strategy กำลังมีปัญหาเรื่องเงินทุนหรือเปล่า
อ๋อ
หรือที่เขาพูดพูดกันว่าถังแตกไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
โห ก็คิดกันไปได้นะครับ แต่ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดจริง ๆ เพราะภาพจำคือ strategy ต้องซื้อล็อตใหญ่ตลอด และถ้าดูสถานะโดยรวมจริง ๆ ตอนนี้ strategy เขาเป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าดูข้อมูลล่าสุดเลยนะคะ ตอนนี้ strategy ถือ Bitcoin ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า บี ที ซี ค่ะ
ห้าแสนเก้าหมื่น กว่า บี ที ซี
ใช่ค่ะ มูลค่ารวมตอนนี้ก็น่าจะโหกว่า หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วนะคะ
เยอะมากจริง
ส่วนต้นทุนเฉลี่ยที่เขาซื้อมาทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ต่อ บี ที ซี ค่ะ
ๆ เจ็ดหมื่น กว่าดอลลาร์ แล้วเงินทุนที่เขาใช้ซื้อนี่มาจากไหนเป็นหลักครับ
ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็มาจากการขายหุ้นบุริมสิทธิ์ของบริษัทเขาเองค่ะ
อ๋อ ที่เป็น S T R C K กับ S T R F ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัวนั้นเลยก็เป็นวิธีระดมทุนแบบหนึ่งของเขา
ครับผม
ซึ่งถ้าเรามองย้อนไปนิดนึงนะคะ ตั้งแต่ Strategy Micro เขาเริ่มใช้กลยุทธ์นี้เลย คือเริ่มซื้อ Bitcoin สะสมตั้งแต่กลางปีผ่าน สองพันยี่สิบ นะคะ
ครับ
ราคาหุ้นของบริษัทเขาเองนี่พุ่งขึ้นมาเยอะมากนะคะ แบบกว่า สามพันเปอร์เซ็นต์เลย
สามพันเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ในขณะที่ราคา Bitcoin เองช่วงเดียวกันนั้นก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ก็คือหุ้นขึ้นแรงกว่าตัว Bitcoin เองอีก
ใช่ค่ะ แต่ว่า ช่วงหลังๆ ล่าสุดนี่ราคาหุ้นเขาก็ค่อนข้างทรงๆนะคะ อยู่แถวๆ สามร้อยหกสิบ กว่าดอลลาร์ประมาณนั้น
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการซื้อน้อยแบบผิดปกติครั้งล่าสุดนี้มันก็เลยเอ่อกลายเป็นเรื่องที่คนจับตามองกันมาก
ใช่ครับ
ว่าเอ๊ะ มันเป็นการปรับกลยุทธ์แค่ชั่วคราวหรือเปล่า หรือว่าเป็นสัญญาณว่ามุมมองต่อตลาดเขาเปลี่ยนไป
หรืออาจจะเกี่ยวกับสถานการณ์เงินจริง ๆ อย่างที่เขาแซวๆกัน
ก็เป็นไปได้ค่ะ คือความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงที่ว่าตลาดอ่อนไหวกับการเคลื่อนไหวของ Strategy มาก
จริงด้วยครับ แค่ขยับผิดจาก pattern เดิมนิดเดียว
ใช่ค่ะ ก็เกิดแรงกระเพื่อม เกิดความกังวลคำถามตามมาเพียบเลย
แสดงว่าทุกย่างก้าวของ Strategy นี่ ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจริง ๆ นะครับ
มาก ๆ เลยค่ะ สรุปก็คือการซื้อ Bitcoin ปริมาณน้อยครั้งล่าสุดของ Strategy เนี่ย ถึงแม้จะยังไม่ได้เปลี่ยนภาพรวมใหญ่ว่าเขายังเป็นผู้ถือครองรายใหญ่มาก ๆ อยู่
ครับ
แต่มันก็ได้จุดคำถามสำคัญขึ้นมาทันทีเลย ทั้งเรื่องกลยุทธ์ เรื่องสถานการณ์เงิน มันสะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าตลาดเนี่ยอ่อนไหวต่อการกระทำของผู้เล่นรายใหญ่มาก
แล้วทั้งหมดนี้มันจะนำไปสู่อะไรต่อ ก็อาจจะยังเร็วไปที่จะสรุปนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ คงต้องดูกันต่อไป
แต่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ต้องติดตามกันต่ออย่างแน่นอนครับ
ซึ่งก็นำไปสู่คำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า หรือจริง ๆ แล้วทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ของผู้เล่นระดับ Strategy เนี่ย มันอาจจะมีความหมายซ่อนอยู่มากกว่าแค่ตัวเลขที่เราเห็นก็ได้นะคะ
อืม เป็นไปได้ครับ
มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่างหรือเปล่า เกี่ยวกับความเชื่อมั่นในตลาดหรือว่ามันเป็นแค่การบริหารจัดการภายในของเขาเอง ที่ตลาดแค่เอาไปตีความกันไปต่างๆ นานา
เป็นคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้จริง ๆ ครับ